สนับสนุนโดยกรุงเทพประกันชีวิต หอมกลิ่นขนมไทยกะทิใบเตยจากชาวเกาะ คูแคปกล่องฟ้าบรรเทาไข้มีขายแล้วตามร้านขายยาทั่วไป ดื่มน้ำสิงวันนี้ลัดฟ้าเชียร์เชลซีเที่ยวฟรีอังกฤษน้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิง ธนาคารไทยพาณิชย์
กลับมาช่วงนี้ช่วงเศรษฐกิจนะครับ
ครับ
ในช่วงปีใหม่นี้ก็ตลาดเงินตลาดหุ้นอะไรก็หยุดไปนะครับ
อืม
กลับมาอีกทีนึงก็วันที่สองมกราเลยแต่ว่าเขาบอกว่าช่วงนี้เนี่ยร้านค้าทองคำเนี่ยคึกคักมากคุณนพจักร
อืมโบนัสออกตลาดหุ้นหยุดคนซื้อกองทุนไปหมดแล้วก็ไปเข้าร้านทองกันเพราะร้านทองไม่ปิดนี่
เออ ครับ เออ
คึกคักเลยทีนี้
โดยเฉพาะใครที่แบบอยากจะให้ทองเป็นของขวัญของชำร่วยปีใหม่อะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็มีให้เลือกมากมายเพราะว่าช่วงนี้ทองราคาลงมาด้วยนะฮะ
ใช่
เดี๋ยวเราไปติดตามเรื่องนี้นะครับจากคุณเทพกิจเลยนะครับสวัสดีครับคุณเทพกิจครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับเป็นยังไงครับเห็นบอกว่าร้านทอง วันปีใหม่เนี่ยคึกคักเหรอฮะ
ครับวันนี้ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะครับแม้ว่ายังไม่เป็นวันปีใหม่เนี่ยมันก็คาบเกี่ยวนะครับก็ทำให้บรรยากาศในร้านทองคำหลายแห่งค่อนข้างคึกคักนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านค้าทองคำที่อยู่ในห้างนะครับร้านทั่วไปนะครับที่ยังคงเปิดอยู่นะครับจริงๆแล้วมีไม่กี่เหตุผลนี่แหละที่ทำให้ร้านทองช่วงนี้คึกคักเป็นพิเศษนะครับคือช่วงที่ผ่านมาเนี่ยราคาทองคำมันลดลงนะครับก็เลยทำให้คนซื้อเก็บไว้เยอะ
ครับ
อย่างที่สองก็คือมันช่วงปีใหม่นะครับคนก็หาซื้อทองคำเนี่ยอาจจะเอาไปให้คนที่รักนะครับอย่างคุณนพจักรนะครับคุณบรรจงเนี่ยก็อาจจะซื้อไปให้แฟนๆหรือว่าบรรดาพวกสาวๆได้นะครับอีกเหตุผลหนึ่งเนี่ยก็บอกว่านะครับทองคำเป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัยนะครับ เทียบกับการลงทุนในแง่มุมอื่นๆเนี่ยก็เลยทำให้คนหาซื้อทองคำกันค่อนข้างเยอะในช่วงปีใหม่อย่างนี้นะครับขณะเดียวกันหลายๆคนก็อยากรู้นะครับว่าทิศทางราคาทองคำนับจากนี้ไปนะครับจะก้าวเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แล้วจะเป็นยังไงไปติดตามได้จากคุณธนิตาบุญล่าครับ
ตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ทองคำยังคงได้รับความนิยมสูงสุดในสินค้าโภคภัณฑ์ หลังจากนักลงทุนทั่วโลกหันมาถือครองสินทรัพย์ที่มีความปลอดภัยสูงอีกประเภทหนึ่ง เพราะการลงทุนน้ำมัน เงินสกุลหลักทั้งดอลลาร์สหรัฐและยูโรต่างอ่อนแรงลง ผลักดันราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้น จนทำให้ราคาทองรูปพรรณพุ่งสูงถึงบาทละ สองหมื่นเจ็ดพัน บาท ความผันผวนของราคาทองคำในปีนี้จึงเป็นแรงดึงดูดให้นักลงทุนเข้ามาถือครองมากขึ้น
ไม่มีอะไรดีเท่าที่ว่าเราซื้อไปเก็บไว้แล้วมันก็แปลเป็นเงินได้ ใช่ไหมฮะเมื่อไหร่ก็เราก็จะแปลเป็นเงินได้ และมันก็ง่ายใช่ไหมฮะมันง่ายมากก็เลยเก็บเงินไว้ก็ มันก็ต้องไปที่แบงค์ที่ว่าเออแล้วอะไรมันก็ไม่ได้ไอ้นี่มันก็บางทีมันก็อัพใช่ไหมเงินน่ะ แล้วก็ถ้าเราอยากจะใส่สวยเราก็ได้สวยอีกต่างหากใช่ไหมฮะ ก็อย่างนี้อ่ะถึงได้ชอบว่าซื้อทอง
สำหรับนักลงทุนหน้าใหม่ที่ต้องการจะเข้ามาลงทุนทองคำช่วงนี้นับเป็นช่วงเวลาเหมาะในการเข้ามาลงทุนเพราะหลายบริษัทในต่างประเทศจะเริ่มเทขายทำกำไรก่อนปิดบัญชีสิ้นปีทำให้ราคาทองคำในตลาดโลกมีการปรับลดลงขณะเดียวกันเจ้าของบริษัทห้างร้านและประชาชนต่างมองหาทองคำเพื่อมอบเป็นของขวัญในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่จึงซื้อทองคำได้ในราคาถูกลงด้วยและหากใครได้ผ่านไปตามร้านทองในช่วงนี้ร้านทองหลายแห่งเริ่มคึกคักเหมือนกับตลาดสด ในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะทองคำนะคะยังคงเป็นที่นิยมนะคะของผู้คนที่จะเลือกซื้อเพื่อนำไปเป็นของขวัญให้กันในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะคะทำให้บรรยากาศการซื้อขายทองคำในร้านทองคำย่านเยาวราชนะคะเป็นไปอย่างคึกคักกว่าช่วงที่ผ่านมาค่ะ แม้ช่วงปลายปีราคาทองคำจะร่วงลงมาบ้างแต่ถือว่ายังให้ผลตอบแทนสูงหากเทียบกับการลงทุนรูปแบบอื่นๆสำหรับการลงทุนในตลาดทองคำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นายกสมาคมค้าทองคำย้ำว่าจะมีความผันผวนสูงเช่นเดียวกันกับปีที่ผ่านมาโดยต้องจับตาราคาทองคำในตลาดโลกอาจทำสถิตินิวไฮอีกครั้ง
คาดการณ์ว่าปีหน้าน่าจะคึกคัก และก็น่าจะราคาอาจจะผันผวน ปีหน้าอาจจะเห็นราคาทองคำต่ำสุดและก็สูงสุดนะครับ แต่คิดว่าต่ำสุดคงอยู่ที่ พันห้าร้อย ต้นๆนะ และสูงสุดอาจจะทำนิวไฮอีกรอบหนึ่งอาจจะมีพันเก้าร้อยสี่สิบเหรียญ ขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นในปีหน้าอาจจะทำให้ตลาดทองคึกคักมาอีกครั้งหนึ่ง
ราคาทองคำที่มีการผันผวนอยู่ตลอดทั้งปีเพราะบรรดานักเก็งกำไรที่ลงทุนทองพยายามสร้างสถานการณ์เพื่อสร้างแรงกระเตื้องให้ราคาทองคำพุ่งขึ้นการลงทุนในทองคำจึงนับว่าไม่ใช่เรื่องหมูหมูให้เข้าลงทุนเพื่อหวังกำไรเพียงอย่างเดียวหากนักลงทุนตามไม่ทันกับข้อมูลข่าวสารก็อาจเปรียบได้กับแมงเม่าบินเข้ากองไฟ สมาคมผู้ค้าทองคำแนะให้เก็บสะสมเป็นทรัพย์สินหรือเก็งกำไรในระยะสั้นๆเพื่อป้องกันความเสี่ยง สุทธินันท์ ประถมพันธ์ถ่ายภาพ ธนิตาบุญล่าเนชั่นทีวี รายงาน
ครับต้องไม่ประมาทนะครับเพราะว่าทองคำแม้ว่าในช่วงที่ผ่านมาจะเติบโตขึ้น สิบสอง ปีติดต่อกันนะครับก้าวเข้าสู่ปีที่ สิบสาม แล้วก็ต้องระวังมากขึ้นนะครับเพราะว่าในช่วงปีที่ผ่านมาราคาทองคำปรับเพิ่มขึ้นเปอร์เซ็นต์กว่าๆเท่านั้นเองนะครับอ่ะพามาดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับโครงการรถยนต์คันแรกวันนี้สิ้นสุดการขอยื่นคืนภาษีแล้วนะครับตัวเลขนะครับของการขอรับคืนภาษีเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับสรุปวันสุดท้าย สามสิบเอ็ด ธันวาคม จะพาไปสอบถามจากอธิบดีกรมสรรพสามิตสมชาย พูลสวัสดิ์ตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับอธิบดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณกิตครับครับ
ครับ สรุปถึงวันนี้แล้วนะครับมีตัวเลขการขอรับคืนภาษีทั้งหมดกี่คันแล้วฮะ
ถึงตอนนี้นะครับตอนนี้เราทางเน็ตเนี่ยเรายังรับถึงท่านสามารถจีเข้ามาถึงเที่ยงคืนนะครับแต่ว่า
อืม
ตามสถานที่ราชการเนี่ยเราก็ปิดไปแล้วนะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็ล้านสองแสนห้าหมื่นหกพันนะครับ
ล้านสองแสนห้าหมื่นคันนะครับ
ห้าห้าหมื่นหกพันนะ
โอ
ห้าหมื่นห้กพันครับครับ
นะฮะและเป็นยอดที่เราต้องคืนภาษีทั้งหมดประมาณเท่าไหร่ฮะ
ก็ประมาณเก้าหมื่นหนึ่งพันนะครับเก้าหมื่นหนึ่งพันล้านบาทนะครับ
ครับผม
ครับ
เก้าหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทนะครับถ้าหากว่าเราแยกรายละเอียดฮะ
ครับ
หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นหกพัน คัน ถ้าแยกเป็นประเภทรถยนต์นี่เป็นยังไงบ้างฮะ
เอ่อ รถยนต์รถเก๋งก็สักหกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
รถเก๋ง หกสิบเปอร์เซ็นต์
เป็นรถกระบะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับ
ครับผมครับ
ก็เป็นรถเก๋งมากกว่านะครับ
ครับผมครับ
และภายในปีหน้าล่ะฮะคือทั้งหมดคือ เก้าหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทจะต้องทยอยจ่ายหลังจากที่เขาซื้อรถไปหนึ่งครบหนึ่งปีเต็มนะฮะปีหน้าเนี่ยงบประมาณที่เราจะต้องจ่ายเริ่มแรกนี่สักประมาณเท่าไหร่ฮะ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ ปีห้าหกนี่ก็อยู่ที่ประมาณสักสามหมื่นถึงสามสามหมื่นห้าพันล้านนะครับนะครับที่จะครบหนึ่งปีที่ท่านครอบครองรถนะครับ
อืม ครับ
ประมาณนี้ครับประมาณสามหมื่นห้าพันล้านนะครับ
ครับ
ครับ
ส่วนปีงบประมาณต่อไปห้าเจ็ดก็คือ
ก็ประมาณสักสามหมื่นถึงสี่หมื่นเนี่ยครับประมาณนี้ครับประมาณสี่หมื่นครับ
อ๋อ ครับครับอันนี้ยืนยันชัดเจนแล้วนะว่าหลังจากวันนี้ไปไม่ได้เปิดเพิ่มเติมแล้วนะฮะ
ก็เป็นเรื่องทางนโยบายไม่มีสัญญาณอะไรมานะครับ
ครับ ครับและและคนที่ยื่นขอคืนภาษีทางเว็บไซต์เนี่ยอย่างที่ท่านบอกว่าเปิดให้ถึงเที่ยงคืนนี้หมายถึงว่าถ้าหากว่าเราจองรถเอาไว้เข้าโครงการนี้เราไปยื่นที่เว็บไซต์ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ ถูกต้องครับท่านท่านคีย์ถ้าเขาเข้ามาทางเว็บไซต์หลังจากท่านยื่นมาทางเว็บไซต์แล้วท่านต้องเอาเอกสารมายื่นกับกรมกับเจ้าสรรพสามิตเนี่ยภายในสิบห้าวันนะครับ
อ๋อ
ครับครับ
ภายในสิบห้าวันก็คือถึงวันไหนครับท่าน
ก็คือก็วันที่สิบห้ามกราคมครับท่านต้องเอาเอกสารตัวจริงมายื่นนะครับ
สิบ สิบห้ามกรานะครับและนับจากวันนี้ไปวันเสาร์อาทิตย์นี้ยังเปิดเหมือนเดิมไหมฮะ
ครับ ไม่มีแล้วครับไม่มีครับผมเพราะว่าตามมติครม.เนี่ยเรา
ไม่มีแล้วนะครับ
เอ่อเปิดให้ท่านมาใช้สิทธิ์ ก็ภายในวันที่สามสิบเอ็ดธันวานะครับ ครับผม
ครับสำหรับคนที่ได้รับรับรถปีหน้านะครับหลังจากขั้นตอนนี้แล้วจะต้องทำไงต่อไปครับท่าน
เอ่อ หลังจากท่านรับมอบรถแล้วนะครับท่านต้องนำเอกสารฉบับจริงนะครับมายื่นกับเจ้าที่ภายในเก้าสิบวันนะครับ อันนี้สำคัญนะครับสำคัญ
สมมุติว่ามีคนลืมทำไงครับท่านถ้าเป็นอย่างนี้เก้าสิบวันจะขยายเพิ่มเติมอะไรอีกไหมฮะ
ผมว่าไม่ไม่น่าจะลืมนะเพราะว่าทุกขั้นตอนในเจ้าที่อธิบายโดยชัดเจนนะครับแล้วก็
ครับ
พี่น้องสื่อมวลชนก็ได้ประชาสัมพันธ์กันอย่างอย่างดีนะครับ
ครับ
ผมผมเชื่อว่าทุกทุกท่านต้อง ต้องทราบเลยนะครับแล้วก็เราทำงานร่วมกันทั้งสามกรมนะครับกรม สรรพสามิตกรมบัญชีกลางและก็กรมขนส่ง ทางบกนะครับเมื่อท่านไปจดทะเบียนแล้วท่านต้องรีบนำเอกสารหลักฐานเหล่านั้นมายื่นกับกรมสรรพสามิตนะครับภายในสามสิบวันครับผม
ครับ ครับขอสั้นๆนะครับท่านถ้าหากว่า อยากที่จะสอบถามรายละเอียดตอนนี้จะต้องโทรไปหมายเลขอะไรหรือว่าจะต้องติดต่อยังไงบ้างฮะ
ครับครับหนึ่งเจ็ดหนึ่งสามเหมือนเดิมครับนะครับ
หนึ่งเจ็ดหนึ่งสามนะครับ
ครับผมครับ
ขอบพระคุณมากครับท่านครับ
ครับครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับครับครับ
ครับอธิบดีกรมสรรพสามิตนะครับที่ยืนยันว่าตอนนี้มีโครงการที่มีรถยนต์เข้าโครงการไปแล้ว หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นหกพัน คันเป็นรถเก๋งประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ที่เหลือก็เป็นรถกระบะขณะเดียวกันใครที่ยังไม่ได้ยื่นขอคืนภาษีนะครับก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของกรมสรรพสามิตพอยื่นเสร็จแล้วนะครับก็จะต้องไปยื่นนะครับทางสรรพสามิตในพื้นที่ภายใน สิบห้า วันก็คือจะต้องไม่เกิน สิบห้า มกราคมนี้แหละฮะ ไม่ว่าภาวะเศรษฐกิจจะโมโหขึ้นหรือว่าดิ่งหัวลงนะครับพบกับผมเทพกิจ ฉาสุริยวงศ์ได้ในเก็บตกเศรษฐกิจจันทร์ถึงศุกร์นะครับ